สวัสดีค่ะ อ้อนะคะปิยจิตรักอริยพงศ์นะคะ เป็น CEO ของบริษัทเซ็ปเป้จำกัดมหาชนนะคะ หลักการทำงานของอ้อเนี่ยอ้อมองว่าเราควรจะทำอะไรที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ การทำงานเป็นทีมในส่วนของเซ็ปเป้เนี่ยเราให้ความสำคัญค่อนข้างมากนะคะสิ่งที่อ้อมองเนี่ยก็คือว่าเราควรจะให้โอกาสน้องๆทุกๆคนนะคะมีเวทีในการที่จะ perform หรือว่าในการที่จะแสดงออกถึงศักยภาพที่เขามีในเรื่องของ innovation ต่างๆเนี่ยเราอยากให้เขาออกมาสร้าง creativity เนี่ยให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสและเวทีเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะในการที่จะให้โอกาสเด็กๆเนี่ยออกมา perform ในสิ่งที่เรามองว่าเป็นไปไม่ได้เขาอาจจะทำได้ก็ได้นะคะอีกอันนึงเนี่ยก็คือเรื่องของ teamwork เราให้ความสำคัญกับเรื่องของการที่ทำงานเป็นทีม และทำงานยังไงให้มันสนุกทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พนักงานของเซ็ปเป้เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมี energy อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเราต้องการให้เขาทำอะไรกับสิ่งที่เขามองแล้วว่ามันสนุกแล้วก็ตอบโจทย์กับการที่เขามี purpose ในชีวิตนะคะนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆนะคะอีกอันนึงเนี่ยที่เราให้ความสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของ การทำงานแล้วก็คิดถึงสังคมไปด้วยนะคะเรื่องของ sustainability เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรามองว่าไม่ว่า stakeholder ใดๆขององค์กรของเซ็ปเป้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น supplier ผู้ถือหุ้นพนักงานหรือคนในชุมชนและสังคมของเราเนี่ยเรามองว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆพวกนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขให้มากขึ้น จะทำยังไงให้มีการพัฒนาและต่อยอดในศักยภาพต่างๆที่มีของทุก stakeholder ที่เรามีนะคะหลักๆก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามบริษัทเซ็ปเป้ด้วยนะคะเราจะสร้างแบรนด์ไทยให้ไปเป็นหนึ่งในแบรนด์ของ global ได้นะคะก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ